นี่เดี๋ยวจะเข้ามาในตลาดขายของมือสองนะครับ ของเก่านะครับนี่จะมีพวกพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าจะได้อะไรครับวันนี้ อันนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับ บอกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาดูครับ เก่าครับ นี่พวกนาฬิกาเก่าครับใครดูเป็นก็ท่วม ตลาดวันนี้คนเยอะนะครับ เยอะทุกวันนะครับผม พวกนาฬิกาครับ อะไหล่มอไซค์ครับ นี่โต๊ะกีตาร์ วันนี้ครับชุดโต๊ะไม้สักครับโอ้โห นี่ครับ ครับ นี่ครับโต๊ะตู้เย็นโหบานเลยตู้เย็นวันนี้ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับผม ครับ ไปครับ ราคาถูกๆครับ โต๊ะ ยาวครับ เบ็ดตกปลาก็มีครับวันนี้ ครับ ถ้วยชามครับ เครื่องซักผ้าครับวันนี้ ก่อน เครื่องฟอกอากาศ เบ็ดตกปลาครับ อันนี้กระเป๋าครับโซนกระเป๋า ครับหมอใส่ไฟฟ้าครับ เตาแก๊สวิทยุ เครื่องฟอกอากาศเยอะครับวันนี้ น้ำหอมเหล้าไฟแช็ก ดูครับ วันนี้เป็นงานไม้นะครับ งานเก่าครับ ใครดูเป็นนิดท่วมครับ เป็นงานไม้เก่าครับ ดูครับ เทป ครับวางกันนี้ครับ อันนี้พัดลมครับบานเลยครับพัดลมวันนี้ ลงพัดลม นี่จะเป็นรูปเก่าครับ นี่ครับพวกของเก่าลำโพง นี่พระ ครับ เดี๋ยวจะมาเลือก ลอก นาฬิกา ยาวๆครับ นาฬิกา เครื่องมือครับ ตามนี้เลยครับ นี่ครับวันนี้ผมได้เบี้ยแก้หลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะครับ อันนี้มานะครับผมนี่สวยๆเลยครับอันนี้หายากแล้วนะครับ นี่ครับได้มาไม่กี่ร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดแบ่งปันนะครับเบี้ยรุ่น2นะครับผมถ้ารุ่นแรกก็เป็นหมื่นแล้วครับตามนี้ครับ